มาสวัสดีวันจันทร์นะครับแห่งชาติวันนี้นะครับเราจะพามาดูของพวกตระกูลขับสี่ของเชฟโรเลตนะครับไม่ว่าจะเป็นเทเบเซอร์หรือ เป็น อ่าตัวสี่ขับสี่ยกสูงอ่าเราจะต้องเจอปัญหานี้นะครับเพราะฉะนั้นการดูแล นะฮะที่เป็นระบบขับสี่ต้องทำยังไงไอตัวนี้เราจะเจอปัญหาพังบ่อยอ่ะตามเข้ามาดู นี่นี่ป๋าอาร์ตนะครับนะฮะปัจจุบันนี้นะครับไม่ได้ไปเป็นป๋าแล้วฮะพอติดนักร้องตอนนี้มาเป็นช่างแล้วครับนะฮะนี่ครับ อ่าเข้ามาดูใกล้ๆกันครับอ่ะหันให้ดูหน่อยนี่ครับอ่า สาเหตุนะครับคือ ใช้กันนะฮะแล้วก็ไม่ยอมมาอัดจระบีแล้วก็เปลี่ยนยางเขาขับนะครับเนี่ยฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้ ผลเสียเข้ามานะครับก็คือ นะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือ กินลูกหมากนะครับนะฮะลูกหมากก็จะพังตามไปด้วยแล้วก็ ที่สำคัญหนักๆเลยก็คือตังในกระเป๋าก็จะหมดเยอะขึ้นกว่าเดิมแทนที่จะเสียนะครับแค่ สามพัน กว่าบาทเปลี่ยนลูกยางอัดจระบีนะครับปีหนึ่งหนหนึ่งนะครับกลายเป็นต้องมาเสียข้างหนึ่งเกือบหมื่นบาทนะครับเขาขับ ก็ฝากทุกคนนะครับของคนที่ใช้รถเชฟโรเลตที่เป็นขับสี่ แล้วก็เป็นกระบะนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะเป็นเทเบเซอร์แล้วแต่ที่ขับสี่นะครับก็หนึ่งปีแนะนำให้เปลี่ยนยางเพลาขับทีหนึ่งแล้วก็มาอัดจระบีกันซะนะฮะ ค่าใช้จ่ายมันไม่แพงแต่พอเวลาพังแล้วเนี่ยมันจะหมดทีข้างเป็นหมื่นนะครับข้างหนึ่งเป็นหมื่นนะครับไม่คุ้มนะครับก็ฝากทุกคนที่ใช้รถกันครับ